สุดพลังแล้วเนี่ย
ไง เออโดนไหม
โดน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามาตีปลาช่อนค่ะทุกคน
ตีที่ไหน
หลังห้วยหลังบ้านค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะ เพราะว่าเราเห็นผักกลุ่มเยอะแยะเลย ยอดงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ปลานี่เราจะเก็บผักกลับบ้านนะคะทุกคน ดูดิ งามไหม น่ากินอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งใช่ไหมมันจะออกยอดงามๆให้เราค่ะทุกคน แถวบ้านนี่จะเอาไปดองกิน ใช่ปะใช่ แล้วนี่ก็คือ ยอดฝักข้าวค่ะทุกคน น่าทานไหม มันเยอะอะแถวบ้านนี่ผักเยอะจริงๆนะทุกคน เนี่ยแหละ ถ้าวันนี้ปันปันไม่ได้ปลา ปันปันก็จะเก็บผักกลับบ้าน ไป อย่างแรกก็คือต้องไปรับชมกันเลยว่าวันนี้ ปันปันจะได้ปลาช่อนกลับบ้านไหม
งั้นแหละ
ยังไทยข่าวไทยเขาชวนกัน
เฮ้ยเกือบเลย เร็วๆปลามันแอบอยู่แถวนั้นแหละตีต่อตีต่อ ตามก้อนอ่ะเออ
สวยพี่สวย
ช้าๆดึงงัดงัด
อุ้ย
โอ้
มันต้องให้ นี่ก่อนให้มันดึงก่อน
โอ้ยมันจีบแล้วมันจีบแล้วมันจีบแล้วเห็นไหมน่ะ
เธอ
เอาไหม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 แก้ไหมแก้ไหม ซ้อมเหยื่อดิซ้อมเหยื่อ
คือ
นะ
เหยื่อนี้ไม่เคยตี
ไม่ต้องลืมไปว่าต้องให้มันจมก่อน
ยังไง เธอให้เราเรียกตัวว่าทำไม
เดี๋ยว เออเนี่ย
สมมติมันกินมันไม่โดนใช่ไหม
มันกิน มันอาจจะกัดโดนแค่ปลายห่างมันเฉยๆเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ปะโถปล่อย
หูยเมื่อกี้งับแล้วนะ เพียงไหมไกลกว่าเดิมไกลๆเออ ช้าๆ เล็งให้มันแม่นด้วยนะ หุยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
โอ้ย
นั่นแหละสวยงาม งัด โอ้ ไม่ถึงอีกแล้ว มันกัดไล่หรือเปล่าหรือว่าตีไม่เป็น
ไม่รู้ <laughs> เอ้ย มันเป็นยังไงมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่อะไรเนี่ย
อ้าวเฟียงไม่แม่นแล้วนั่น มีที่ตีไหม แถวนี้ตีได้ไหมตีไม่ได้ติด
ไม่เราต้องลงน้ำ
เราไปข้างหน้าหน่อย เส้นทางลำบากเหลือเกิน
เมื่อกี้เหมือนเราได้ยินเสียงปลาช่อน
อะไร
มันทำแบบ
อุ้ยฮุบด้วยฮุบด้วย
เดินเบาๆเดินเบาๆ มันทำแบบ มันจิบน้ำอ่ะ
ปลามันจิบน้ำ
อุ้ย เจอผักอีกแล้วแหละ ผักกูดนู่นนะ
ผักกุมผักกรูดมีหมด
น้ำเยอะ
น้ำเยอะใช่น้ำเยอะ
น้ำเยอะ เห็นหรือเปล่า
ตอนนี้เราต้องข้ามน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ฟากที่เราอยู่มันตีไม่ได้ด้านบนมันเป็นกอไผ่มันเอ็นลงมา เราเลยต้อง ลงทุนข้ามน้ำไปฮะ เพื่อไปตีอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่ามันโล่งกว่า อ้าว อะไร
ไอ้แบบนี้ใช่รูปลาไหลไหมอะ
ไหน
ใช่ปลาไหลไหมอะรูแบบเนี้ยเนี่ย
อย่าไปแย่เดี๋ยวเผื่อมันกัด ไม่รู้นะ
เนี่ยใช่รูปลาไหลไหมอะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ
แค่เขียนทำก็ไม่ใช่อะ
ไม่แน่อาจจะเป็นรูปลาไหลก็ได้
เนี่ยถ้าทุกคนรู้บอกหนูได้นะคะว่ามันคือรูอะไรแล้วเดี๋ยวหนูจะมาดับปลาไหล ใช่ไหมมันคือมันมีสองแง่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่รูปูก็คือรูอะไรวะ
รูปลาไหลไง
รูปลาไหลสองอย่าง
สองอย่าง
นี่ก็คือผักกรูด
นี่ผักกรูดครับผักกรูด
ข้างห้วยอะถ้ามีน้ำนี่ผักเยอะ แต่เราไม่กินผักไงวันเนี้ย
วันนี้ไปเราไปตามล่าปลาช่อนกัน
เราจะไปอย่างอื่น
ลำบากนิดนึงนะครับนี่
โอ้ย
ในการเดิน
ไม่เต็มแล้วมั้ง
ทุลักทุเลจริงๆไปเราจะไปลอดช่อง
อะไร
นี่ไงเราจะลอดช่องไม้ไงไม่ใช่ลอดช่องของกิน
ทางงูไม่ทัน ใช่เธอ แล้วก็
เดี๋ยวครับแต่กล้องทุลักทุเลมากเลย ปลาเบ็ดติด ครับโอ้โหความลำบากโอ้ยอะ
ว้า โอเค
ตีไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ทำไมเหมือนไม่มีแรงเพี้ยงเลย
โอ้โหพี่สุด พลังแล้วเนี่ย
ตาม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 
พลังแล้วเนี่ย
ต่อ พี่ไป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 ตีขึ้นมาต่อ
ทุกคนเห็นไหม ตัวใหญ่อะ
ตามต่อ ลุ้นที่เดิม ตีไปเรื่อยๆ กวนบ่อยๆมันงีดมันก็มาเอง เนี่ยออกไปแล้วนะ ตีด้านนี้ตีออกไปทางตะวันออกดิ นั่นแหละสวยจัดช่องนั่นแหละ ตับ รอจังหวะตับอยู่เนี่ย
ว้าย
ตกใจไหม
ตกใจไม่ได้มอง โอ้ my god ปลาเลย
ไม่รู้มองไม่เห็น
เห็นมันโดดอ่ะ
บอกแล้วรอจังหวะตับ ตกใจมีตกใจ
มองไม้แห้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ตีซ้ำหลายๆทีเลย
มองไม้แบบแห้งๆอะเราไม่ได้ให้ความสนใจไง
อุ้ย หลุดเลย
โอ้ my god ไม่มันไม่โดนเธอ
ไม่โดนเอาตีใหม่ดิรีบตีใหม่ดิมันจ้องรออยู่เนี่ย
มันปลาชะโดหรือปลาอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ซ้ำ มีตามเว้ย มีตาม เร็ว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  ตีเรื่อยซ้ำไปเดี๋ยวมันก็ต้องมา
กี่ทีนะ
โดนอุ้ย โหมันงับไม่เต็ม โหย
วันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ย หลายทีแล้วนะ
ตื้อเราต้องตื้อเราต้องพยายาม
หรือเท่านั้นที่จะครองโลก
มันก็พยายามจะกินอยู่ไม่เห็นเหรอ มันยังงับไม่โดนเบ็ดของเรา
ไม่ยอมด้วยเหรอ
ถ้าโดนอยู่แล้ว <laughs> ยังจะเอาอีกนะ ตีไปต่อ
วันนี้ทำไมตื่นเต้นอย่างเดียว ชีวิตมันเศร้าอ่ะ
เฮ้ยตัวเดิมเปล่าวะ <laughs>
โอ้ยหัวใจ
นั่นแหละสวยงาม
โอ้ my god
โดนแล้วโดนแล้วโดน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 แล้วโดนแล้ว
โด
ตามมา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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
โดนปะ
รอตั้งนาน
โด
โดนแล้วอุ้ย
โอ้ย
เอ้ยถือว่าโดนแล้วแต่หลุด <laughs> จะถึงอยู่แล้วเชียว ใจร้อนไปหน่อย
ใจร้อนยังไงเราก็ล่าหมดแล้วอะ
ไม่มันไม่ใจร้อนมันอาจจะติดไม่ดีแล้วเราดึง
อุ้ยโดนโดน
เอาอีกซ้ำ
โดน
เอาคืนเอาคืนเอาคืนคืนเป็นไงเป็นไง
โดน
มาจนได้
โดน
มาจนได้ดึงอุ้ย
เฮ้ย
ทำไมไม่ยกสูง
ทำไม
ทำไมไม่ยกสูงสูงดึงเฉียงข้างๆทำไม
มันไม่ได้แต่มันไม่ดีทิ้งทิ้ง
สองรอบแล้วนะ
เสียอาการ
สองตัวเลย <laughs> เก็บทรงไม่อยู่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
มาแสลงอะไรหรือเปล่า
มันไม่หรอก มันอยู่ที่ปลามันงับไม่แรงพอแล้วตรงหัวปลามันแข็งไงเข้าใจปะ
ไม่มันงับไม่แรง โดนไป2-3 ที แต่ก็ไม่ได้ตัว
จุดเดียวเลยนะสองไม้ติดต่อกันเลย เนี่ยชะโดแวนเป็นงี้แหละ ไอ้สองตัวที่โดนก็เข็ดแล้วไปแล้ว
อุ้ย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 แล้ว
<laughs> เอาไหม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 
<laughs>
น่ามาตีมันตีจีบอยู่
ตีฮุก
เออ อุ้ย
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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เร็วตีใหม่เร็วเร็ว นั่นแหละเออ
สวยพี่สวย
สวยมันจีบอยู่พอดีเลย <laughs> เข้าไปเอ้ย
วันนี้ ทุกคน มันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเครียดแล้วนะเนี่ย ถึง
กัดโดนนะฮะแต่ไม่ได้สักที
นี้ไม่ได้ปลา เราก็จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
เราไม่ยอมแพ้
ฝนตก
เข้าช่องขวาดีกว่าเข้าช่องขวาดีกว่า มันเสี่ยงติดไม้เดี๋ยวพอติดจะไปทำปลาตื่นอีก
ไม่มีวันไหนตื่นเต้นเท่าขนาดนี้แล้วแม้กระทั่งได้ปลานิลอะยังไม่ขนาดนี้เลยนะ วันนี้ว่าคือ มันเป็นวันอะไร เฮ้ย
ของใส่ปลามันเห็นเธอลอง หลับตาตีดิ
ฮะ
หลับตาเออแล้วหลับตาปั้นมา
ฉันก็ไม่รู้อะดิ
ลุ้นแบบพิเศษไงหลับตาลุ้นอีกทีหนึ่งไง เออโดนไหม
โดน
โดนสู้เหรอมันสู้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 ดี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  เออดีดีดีดึงแรงหน่อยเออซ้ำเบ็ด เออเฮ้ยดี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 ปั่นมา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 ใหญ่อุ้ยใสสวยใสสวย ค่อยค่อยค่อยถอยหลังมาถอยหลังมา
ไม่เป็นไร
สู้กับมันสู้กับมัน
ไม่เป็นไร
ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา
ไม่เป็นไร
เออเร็วขึ้นไปลิงถอยหลังถอยหลัง เร็วเร็ว อุ้ย ไปลากไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวดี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  เออมันสู้ไปแล้วลากไป ดีดีดี เออ ไปลากไป ลากดีลากดีอย่าฝืนเบ็ดมากเดี๋ยวเชือกขาด ได้แล้วได้แล้วสุดท้ายได้แล้ว โหกว่าจะได้ ใช้เวลานานมาก
ทุกคน ใช้เวลานานแบบคือปวดหลังเลยอะ รองเท้าไม่ได้ใส่
โอ้ยโอ้ยมือไม้สั่น โหกว่าจะเข้ามาได้นะ ฟันมันคมนะจับดีๆดันไว้
โดนกัดเหรอ
นี่
ว้าย โอ๊ยปวดหลังเลยอะ ตื่นเต้นเกิด
โอ้ยไซส์สวยป่ะตัวนี้ตัวใหญ่ดี
นี่ ใหญ่เท่าใหญ่กว่าแขนอีกอะ
พอได้อยู่จะเป็นชะโดป๊อกแต่ว่าไซส์สวยอยู่
ว้าย เธอพูดได้ดีนี่มันชะโดใหญ่
ดู
นี่
ไม่ใช่เจ้าแม่ปานินอย่างเดียวเนี่ย
เจ้าแม่ชะโดและปลาช่อน โอ้ my god
โอเค
เป็นไปได้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปอวดปลาหน่อยแล้วกัน
โอเค ทุกคนเมื่อกี้เราได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตีใหม่ว่าเผื่อมันยังมีตัวอีก เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเดียวเราคิดว่ามันมีหลายตัวที่มันตามอ่ะ หุบต้องหลายทีไม่โดนเลย ดีใจ ดีใจมาก
กว่าจะได้ก่อนหน้านี้ก็โอ้โหหลุดต่อหน้าต่อตา
เอ้ยเดี๋ยว อย่าพึ่ง ก่อนหน้านี้คือว่าหนูอ่ะได้ปลาช่อนไปตัวหนึ่งแล้วนะเมื่อเช้าอ่ะแต่กล้องอ่ะมันไปไหนไม่รู้มัน แล้วหนูอ่ะได้ไปตัวใหญ่กว่าเท่านั้นปะ
เท่ากันเท่ากัน
โอเคแล้วเดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำมาใจเย็นๆดิ อ่ะ ไปช่องข้างหน้าไหม
ไหนอ่ะ
เดินไปช่องข้างหน้าหน่อย
แป๊บนึงนะ
นั่นแหละ ลองดู ในน้ำมีปลา
ไอ้สองตัวนั้นที่ลูกก็ถือว่าตัวเล็กเราก็ปล่อยมันไปเราไม่เอาตัวเล็กเราไม่ชอบ
เราปล่อยให้มันโตก่อนพูดง่ายๆก็คือให้มันโตก่อน
โตมันก็ไปกินปลานิลอีกอ้า
จริงๆคือเป็นการแก้ตัวที่ดีนะคะ <laughs> ที่ไหนได้คือมันหลุดนี่เอง สวย นั่นโดนอุ้ยไม่โดน อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อุ้ย นี่มันกินเหยื่อเบี้ยวเลย เห็นไหมเหยื่อติดเลยเอาไหม ต้องตามอย่างนี้ต้องตาม จะมาซ้ำไหม เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นโอ้โห ตกใจรุนแรง เดินหน้าอีกนิดนึง ไป นั่นแหละ นั่นมันพายมันขึ้นมาแล้ว หุย
อุ้ย ทุกคน
ใจจะวาย
บ้าไปแล้ว
ตกดิ ตกต่อ นั่นแหละ
ตามมาติดๆเลยอะแต่ไม่โดนอุ้ยแล้วดูมัน คุบตรงนี้เองอะ
ใช่ตัวเดียวกันเปล่า
ไม่รู้ อาจจะเป็นปลานิลไงตรงเนี้ย
ตุ้ม ตุ้ม แน่มีรูปข้างๆ ตีบ่อยๆหลายรอบเดี๋ยวปลามันงุนงิดเดี๋ยวมันก็เข้ามาชาร์จเอง โอ้ยเกือบ
ยังทันใช่ไหม โดน
โดน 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 มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย โอ้ย
หลุดอีกแล้วทุกคน หลุดอีกแล้ว
<laughs> เศร้าเลย
นี่ปลาช่อนของเราวันนี้นะคะ เมื่อวานนะหนูไปตีในห้วยใช่ไหมไม่ได้ตัวเลย ไม่ได้สักตัวไปมา 2-3 วันเลย วันนี้มาที่เขื่อนเลยจ้า ไงปลาช่อนเมื่อเช้าแต่เช้าเลยนะทุกคน ก็คือ ปลาช่อนได้ไปตัวหนึ่งหลังจากนั้นน่ะก็คือหลุดไปอีก2ตัวชะโดอะ และนี่ก็คือ ชะโดตัวใหญ่แต่ก็ยังใหญ่ไม่เท่าปลาช่อนนะดูดิ อุ้ยตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้นทั้งวันเลย แต่ปลาช่อนไทยไม่ทันนะคะเนื่องจากว่าตากล้องไปขี้ <laughs> เฮ้ยมันไส้นี่วันนี้ก็เท่ากับว่าผลงานของเราสุดยอด เราก็จะกลับไปทำโฮมเวิร์ก วันนี้ได้กินปลาช่อนแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้ปลาแล้วนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปันปันด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มีเพจของเราแล้วนะคะนี่ตรงนี้เลยด้านล่างนี้เลยค่ะฝากไปกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย